โซเชียลพากันใจฟูไปหมดเปิดภาพน้องหมีเนยเดินทางไปมอบของขวัญฮีลใจเด็กๆที่กำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูภาพน่ารักและอบอุ่นหัวใจทำเอาใจฟูนะคะหลังจากแฟนเพจคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีได้โพสต์ภาพน้องหมีเนยได้มาเยี่ยมและให้กำลังใจแก่ผู้ป่วยเด็กที่นอนรักษาตัวในโรงพยาบาลรามาธิบดีพร้อมระบุนะคะว่าน้องหมีเนยบัตเตอร์แบร์เยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยเด็กที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเมื่อวันที่ 27 กันยายนคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลให้การต้อนรับน้องหมีเนยในการเข้าเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ป่วยเด็กที่นอนรักษาตัวในโรงพยาบาลรามาธิบดีโดยร่วมทำกิจกรรมเต้นพร้อมกับเพลงประกอบสร้างความสุขส่งต่อความหวังให้กันและยังได้มอบของขวัญเพื่อเป็นกำลังใจสำคัญให้กับผู้ป่วยเด็กได้ร่วมฝ่าฟันโรคภัยที่กำลังเผชิญอยู่ด้วยค่ะการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากผู้บริหารคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลร่วมให้การต้อนรับน้องหมีเนยและคณะผู้บริหารได้แก่ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อาทิตย์อังกานนท์คณบดีอาจารย์นายแพทย์ไพโรจน์บุญคงชื่นรองคณบดีศาสตราจารย์แพทย์หญิงศศิโสพินเกียรติบูรณกุลรองคณบดีฝ่ายวิชาการและวัฒนธรรมและรองศาสตราจารย์นายแพทย์เอกภพสิริชัยนันท์หัวหน้าศูนย์มะเร็งได้ต้อนรับน้องหมีเนยจากบริเวณทางเข้าอาคารหลักหรืออาคารหนึ่งซึ่งได้เป็นคณะนำน้องหมีเนยไปร่วมรับฟังวัตถุประสงค์และความเป็นมาของการจัดกิจกรรมโดยมีศาสตราจารย์แพทย์หญิงนงนุชศิระชัยนันท์หัวหน้าสาขาวิชาโลหิตวิทยาและมะเร็งวิทยาภาควิชากุมารเวชศาสตร์กล่าวถึงกิจกรรมโครงการ Childhood Cancer Awareness Month ที่จะร่วมให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในการตระหนักถึงการรักษาในโรคมะเร็งที่พบในผู้ป่วยเด็กทั้งนี้น้องหมีเนยได้เดินทางไปยังหอผู้ป่วยเด็ก 7 โรงพยาบาลรามาธิบดีชั้น 8 อาคารหลักเพื่อร่วมทำกิจกรรมเต้นพร้อมเพลงประกอบร่วมกับผู้ป่วยเด็กเป็นการให้กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ส่งต่อพลังในการต่อสู้กับโรคร้ายที่ผู้ป่วยเด็กต้องเผชิญอยู่น้องหมีเนยยังได้ส่งต่อความหวังด้วยของขวัญชิ้นพิเศษและทำกิจกรรมร่วมกันท่ามกลางความสุขของผู้ป่วยเด็กบุคลากรของโรงพยาบาลและแฟนคลับที่มาร่วมให้กำลังใจส่งต่อพลังอันยิ่งใหญ่ในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยนะคะหมายเหตุนะคะภาพที่ได้ทำการเผยแพร่ได้รับการยินยอมจากบุคคลในภาพตาม PDPA แล้วนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ